ฝันว่าพ่อตุยสองคืนติดเลยค่ะ แกตุยที่ตักค่ะ โอ้ อายุคุณพ่อสิคะ เอออายุคุณพ่อค่ะพี่หญิงหญิง ศูนย์อะไรดีอ่ะ อืม ใช่เลยเนาะพี่ไก่ โอ้โห
เลขอายุพ่อตามด้วยศูนย์เลยครับ
จัดไปเลยค่ะ พี่ของพี่หญิงหญิงนี่มาแบบนี้ประจำ อ่า มาแบบนี้ประจำ แล้วก็โชคหล่นทับ เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสอง
เอาเลขเอื้อสา
เลขหลวงปู่ด้วยนะ
เลขหลวงปู่ด้วย
อื ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ศูนย์เจ็ดสอง ไปเลยค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ ศูนย์เจ็ดสอง นะคะ พี่หญิงหญิงค่ะ
ขอเสียงคนที่ไม่ใช่เสาไฟฟ้าหน่อยค่ะ ขอเสียงคนที่ไม่ใช่เสาไฟฟ้าด้วยค่ะ
<laughs> ฮิวมีฮิวด้วยนะ สาธุจ้าพี่ประคอง สวัสดีค่ะพี่พา สวัสดีทุกๆท่านค่ะ มาค่ะ มาค่ะ
ปกติลับของคุณจันอยู่ไหน
ปากกระตือนรับ มีปากกระตือนรับด้วย ระวังระวังค่ะ ระวังค่ะ โอเค โอเค อ่า เอาน้องลงก่อน โอเคค่ะ รับเต็มเต็มค่ะ วันนี้ค่ะ ปลื้มปลื้ม อนุโมทนาบุญจ้า พี่พาขอบคุณเบอร์มหาเฮงค่ะ สาธุ ให้เบอร์มหาเฮงดึงดูดโชคลาภเยอะๆหนักๆนะคะ เฮงกว่าย่อมดีกว่าค่ะ อ๋อ พี่หญิงหญิงบอกว่าความฝันเนี่ยตรงกับบ้านเลขที่ด้วยค่ะ เพราะกวักมรกตออกดอก เหมือนกันเลย บ้านครูก็ออกดอก <laughs> โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ ปื้มปื้ม ยินดีกับพี่พาด้วยค่ะ ถูกแล้วถูกอีกนะคะ ยินดีกับพี่ไก่นะคะ เต็มคาราเบล ฝันว่าใส่สร้อยทอง พี่นิดฝันว่าใส่สร้อยทอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมถ้าถ้าคนมีคู่ก็ได้จะได้ลูกอะครับ
อันนี้จะได้โชคแน่นอนค่ะ
ใช
ฝัน่แบบนี้ ศูนย์แปดไหม
ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อ่า โอ้ยเดี๋ยวพี่ไก่มา พี่จิ้มแล้วค่ะ อายุพ่อน้องหญิงหญิงค่ะ ว้าว
อ้าวก็ตรงกับเลขที่แบบว่าซื้อเมื่อกี้ไง
โอ้
ที่พี่เขามาขายให้พอดี
สุดยอด ใช่ พี่หมูอ้วนสวัสดีค่ะ ฝันคือกันเลย พี่นัตตี้บอกฝันคือกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเมื่อกี้ตั้งแต่ไปทำพิธีจุดเทียนมา ไม่เคยเจอคนขายลอตเตอรี่เลย
อือหือ
ไม่เคยมีใครขายลอตเตอรี่เลย ค่ำคืนดึกดื่นแบบนี้
อือหือ
<laughs> วันนี้เทวดาเทวดามาค่ะจัดสรรให้ค่ะ อ่าเทวดามาจัดสรรให้นะคะ ให้รับทรัพย์ให้ให้รับทรัพย์ให้รับโชคถึงที่เลยนะคะก็เลยซื้อเลขเทียนล้านนาไว้เมื่อกี้นะคะ สาธุค่ะพี่โรสสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ขนมไทยไปเลยค่ะยาวๆค่ะตอนแรกครูบอกว่าอ่าจุดเทียนไปแล้วนะคะไอจุดธูปไปแล้วแท่งแรก ศูนย์แปดหก โอ้แม่เจ้า
มันตรงอะไรขนาดนั้นเนาะ
<laughs> จะตรงอะไรขนาดนั้นโอ้โห ก็เลยแบบขอแท่งที่สองนะคะขอแท่งที่สองเออ
เอาแท่งที่สองไม่ไหวแล้ว
<laughs> ก็เลยแท่งที่สองนะคะแท่งที่สองมานะคะเก้าหกหนึ่งนะคะแท่งที่สอง เพราะว่าถ้าเจอแท่งแรกนี้ทุกคนจะบอกว่าอ้าวชุดเดิมเลยอะไรอย่างนี้นะคะแท่งที่สองมาเลยจ้ะรางวัลที่หนึ่งมาเลยจ้ะนะคะเดี๋ยวสวว้าวุ่นอีกอ่ะเออ <laughs> ลำดับเทียนล้านนาค่ะสองสี่สองปังมากแม่
พี่เจอเพิ่งมาครั้งแรก
ใช่สุดยอดมากยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะแต่เขาฝันดีนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมความฝันตัวเองด้วยนะคะ อย่าลืมความฝันตัวเองด้วยนะจ๊ะอ่า เพราะว่าเขาฝันเขาฝันแล้วเขาได้เขาฝันแล้วเขาได้โชคอืม
อืม
เนาะแสงเทียนนำทางแสงสว่างชีวิตนะคะโชคโชคโชคไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางนะคะพี่หมูอ้วนสวัสดีค่ะ พี่กระแตสวัสดีจ้า พี่โรสสวัสดีค่ะขอบคุณสามสิบล้านค่ะ ทีแรกคิดว่าครูจุดใกล้กัน <laughs> อันนั้นของวันที่อะไรนะรอบที่ผ่านมาที่เราจุดไปอะ รอบที่ผ่านมา
รอบสิบสองวันที่สิบ
วันที่สิบเนาะวันที่สิบกุมภาคงจุดใกล้กันไม่ได้ค่ะพี่หญิงหญิง
วันที่สิบกุมภาค่ะ มันน่าจะไม่เหลือนะครับ
<laughs> มันน่าจะไม่เหลือ <laughs> แต่ได้แต่ได้แบบว่าสุดๆไปเลยนะคะ
และและที่สำคัญนะ ก่อนออกนะคะครูจันบอกว่าเอาเอาธูปถุงไม้หน่อย
เอาทูบถุงใหม่วันนี้ครูจันให้ใช้ทูบถุงใหม่นะคะถุงเดิมอ่ะไม่เอาครูจันบอกอย่างนี้แล้วครูจันก็ไปหยิบทูบถุงใหม่มาให้นะคะ
หยิบก็หยิบแม่นเกินสุดแปดตัว
โอ้โห หยิบแม่นเกิน <laughs> ทูบถุงใหม่จริงอ่ะอืมถุงใหม่จริงแต่ได้เลขเดิมของรอบที่แล้วเป๊ะเลย
ยังไงก็ลองตามกันดูนะคะ
ฝันว่าใส่สร้อยศูนย์สามหกค่ะแล้วก็เก้าหนึ่ง
เอาศูนย์สามหกก็ศูนย์แปดหกนะครับ
ใช่ เลขทูบเลยเนาะพี่ไก่เนาะเลขทูบวันนี้เลยเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะฝันว่าใส่สร้อยทองนะคะเลขทูบเลย
อืม
ควรได้รับแน่นอนค่ะสามสิบล้านวันนี้ผมสวย ขอบคุณค่ะ พี่เมื่อเช้าฝันดีมากฝันถึงขั้นละเมอครูจันตกใจเลย <laughs> โอ้ทุกคนหัวใจมาค่ะทุกคนหัวใจมาค่ะหัวใจมารัวๆค่ะเดี๋ยวเล่าความฝันให้ฟัง <laughs> อย่าบอกได้ว่าจะได้ตัวเลขไปอีกนะคะ อย่าบอกว่าจะได้ตัวเลขไปอีกวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วไงมาค่ะหัวใจมารัวๆค่ะทุกคนนะคะสามสิบใจมาค่ะ สามสิบใจมาค่ะคนละนิ้วคนละนิ้ว นะคะข้อหัวใจมารัวๆค่ะขอบคุณค่ะอันนี้อย่างเฝ้าแล้วนะคะพี่โรสค่ะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ขนตาน่าจะไม่เหลือเนาะ <laughs> วันนี้มาสามทุ่มสามทุ่มสิบแล้วเนาะ
อือหือ
วันนี้มาช้านะคะเสร็จพิธีก็รีบกลับมาไลฟ์สดเลยนะคะทุกคน
มาต่อ
สวัสดีค่ะพี่นัตตี้บอกนิ้วล็อกค่ะเดี๋ยวจัดส่งชาให้ค่ะพี่ <laughs> เดี๋ยวจะส่งชาให้นะคะให้ได้กินชาฟรีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่วรนันท์สวัสดีค่ะ เฮงเฮงรวยรวยทุกท่านค่ะครูคะถูกลำดับที่ค่ะว้าวยินดีด้วยค่ะพี่สรวี โอ้โหสุดยอดมาก สามสิบบาทสุดยอด ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยค่ะเฮงเฮงปังปังนะคะปลื้มปลื้มสาธุสาธุนะคะบุญหนุนนำค่ะ เนาะไม่ว่าจะไปทางไหนนะคะเขียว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 นะคะโอนร่วมบุญถวายข้าวพระเรียบร้อยแล้วค่ะสาธุค่ะพี่ไก่ขอให้เฮงเฮงปังปังบุญหนุนนำนะคะ โอ้โห
ของพี่หมวยก็สองสีได้รวยๆมากได้ที่ลำดับที่เหมือนกัน
ได้ลำดับที่เหมือนกันปังมากปังมากนะคะ
เออ
ครูจะได้อยู่ดึกๆค่ะพี่ยิงยิงบอก <laughs> พรุ่งนี้ใครพรุ่งนี้ใครหยุดยกมือหน่อย พรุ่งนี้ใครหยุดยกมือหน่อยนะคะอันนี้เฝ้าสุดแล้วเนี่ยรีบมาสุดแล้วนะคะอันนี้เฝ้าสุดๆแล้ว สวัสดีจ้ะสวัสดีทุกๆท่านค่ะ หัวใจมาค่ะหัวใจมาหน่อยค่ะทุกคนนะคะ การที่ให้ส่งหัวใจมาเนี่ย
เนาะ เป็นเป็นการเปิดการมองเห็น
ใช่แล้ว
เพื่อนๆเขาก็จะได้
เราก็จะได้ทำบุญไปด้วยอืมพี่พาบอกพี่หยุดตลอดหยุดทุกวันโอ้
อานิสงส์ไปด้วย แต่แต่รับทรัพย์ทุกวันเลยเนาะพี่พาเนาะพี่พาเป็นนิวพี่พาแล้วนะคะจากที่พี่เขาบ่นมานานไม่ไม่ไม่มีโชคด้านอ่าโชคลาภ
ย อ่า
ทำไม่หยุดก็จนได้มีโชคลาภวันนี้
ใช่ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะคะเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ โอ้โหพี่โรสบอกว่าเดี๋ยวไปรับโจรขึ้นบ้านเนาะเออเดี๋ยวไปรับโจรขึ้นบ้านไปด้วยกันนะคะ
ลำพังโจรขึ้นบ้านนี่ก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ
อืมขึ้นทุกวันน่ะโจรขึ้นบ้านทุกวัน
อนุโมทนาบุญนะคะกับยอดภาวนา เดือนกุมภานะคะ
สาธุค่ะ
อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ ยอดภาวนารวมนะคะ แปดสองสาม ศูนย์สองแปด ศูนย์หกห้า สัมมาอรหังรวยอัศจรรย์ค่ะ สาธุ
อ่ะขออนุมาอนุโมทนาบุญกับทุกๆยอดภาวนานะคะ
โอ้โห เกือบได้ หนึ่งพัน ล้านจบแล้วนะคะทุกคน เกือบละทุกคน เกือบละ ไปกันต่อนะคะ ไปกันต่อ อนุโมทนาสาธุนะคะ สาธุ สาธุ พี่ปัดสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ พี่ประคองบอกว่าอิจฉาพี่พาเนาะ อีกหน่อยพี่จะได้บอกอย่างนี้แหละ อีกหน่อยพี่จะได้บอกอย่างนี้แหละ เพราะเมื่อก่อนพี่พาก็ปรารถนาอย่างนี้แหละ อ่า พอมีเป้าหมายปุ๊บก็มาเลยทันทีนะคะ
ให้ มันเดี๋ยวมันก็มาครับหยุดแค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็มา
ใช่ เดี๋ยวก็มา ปังปังค่ะ ใจล่มล่มใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ปลื้มปลื้มในบุญนะคะ ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลขชุดค่ะ ศูนย์เก้าหนึ่ง มาสองใบมาดูตรงกับเลขที่จุดเทียนเลยจุดธูปเลยเนาะ โอ้โห พี่ไก่ขอจะสิบสองล้านค่ะพี่ไก่นะคะ วันนี้ได้สองสี่กับสามเก้านะคะ แต่ตัวละบาท โอ้ยปลื้มแล้วค่ะพี่ปัด ยินดีด้วยค่ะ กี่บาทก็ปังเนาะแม่เนาะอืม
โอ้โหบาทแรกร้อยนี่สุดยอดแล้วครับ
แค่ไม่เป็นเสาไฟฟ้านี่ก็สุดยอดแล้วแม่
อ๋ออ๋ออ่าได้ได้ฉีกกฎเสาไฟฟ้าก็ดีละเดี๋ยวแซวพี่ปัดแซวไปแซวมาพี่ปัดก็จะรวยละ
เอาไว้หยอกกันนี่แหละเนาะ ไม่งั้นไม่หนุกเนาะ อืม ฝันเห็นแม่ยกศพ แม่เสีย แม่เสียแล้ว พี่ตะวันคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
อายุแม่บวกศูนย์เลยครับ
อายุคุณแม่ค่ะ คุณแม่อายุเท่าไหร่เอ่ย พี่พรสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ มาค่ะ หัวใจมารัวๆค่ะ ทุกคนบึดจำบึดค่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เดี๋ยวจะเล่าความฝันกันต่อนะคะ เมื่อกี้เลขภาวนาเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะ อ๋อ คุณแม่เสีย หกเจ็ด ตอนที่เสีย ว้าว ศูนย์หกเจ็ด ไปเลยครับผม ศูนย์หกเจ็ด ไปเลยครับ ขอให้โชคดีนะคะ รับโชครับทรัพย์นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านจ้า เจ๊พร สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านค่ะ พี่อุไรวัน ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ ให้เราได้สร้างบุญสร้างบารมีกันก่อนที่เราจะไปรับโชคก้อนใหญ่นะคะ รอวันที่หนึ่งค่ะ พี่สุดาพรบอกว่ารอวันที่หนึ่งค่ะ โอ้ไม่ต้องรอจ้ะพี่ รับทุกวันค่ะ รับทุกคืนค่ะ
อ๋ออ่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าละห้องนี้เขาให้กันตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วครับให้กันงวดต่องวดไปเลยครับ
ไม่มีบ้านนะจ๊ะ เอามาเจอกันหน้าไลฟ์นี่แหละค่ะ สนุกดีนะคะ ไม่มีบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ ใครได้โชคได้ลาภก็มาสร้างบุญสร้างบารมีร่วมกันนะคะ ยอดบุญอีกทีค่ะ จดไม่ทัน
เอาแคปเอาค่ะ
แคปเอาค่ะพี่นัตตี้นะคะ แคปเอานะคะ เพราะว่ายอดภาวนารวมนะคะ ไม่ใช่ยอดบุญนะคะ แปดร้อยยี่สิบสามล้านกว่าจบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้เฮงเฮงปังปังนะคะ พี่ฮันนี่สวัสดีจ้า หัวใจมาค่ะ ทุกคนนะคะ คนละหลอดสองหลอดนะคะ แบ่งกันสร้างบุญสร้างบารมีก่อน ก่อนที่จะไปรับโชคก้อนใหญ่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปขอพรให้กับพี่ๆน้องๆทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้เจอกันในคลิปจุดเทียนล้านนาเสริมดวงชะตาบูชาโชคนะคะ ใครเห็น ใครเห็น เอ่อ ใครเห็นหรือยังคะ ใครเห็นดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดเรียงตัวกันหรือยังคะ
มีที่ไหนเห็นดวงดาวแล้วจ๊ะ
เอ่อ มีที่ไหนเห็นดวงดาวบ้างจ๊ะ ทางนี้ ทางนี้มองไม่เห็นเลยอ่ะ เมื่อกี้มองขึ้นไปไม่เห็นเลยอ่ะ เหมือนมันมืดมากเลยวันนี้ พี่เอ สวัสดีค่ะ พี่ปัดบอกไม่เห็นน่ะ อืม พี่บุญจันทร์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ อ่ะ หัวใจมาค่ะ ทุกคนสิบหกแล้วจ้า หัวใจมา ขอบคุณค่ะ ใครมีหัวใจสีส้มส่งหัวใจสีส้มได้นะคะ ที่ตราดฝนตกค่ะ โอ้โห ชุ่มฉ่ำนะคะ พี่เอ เงินไหลกองทองไหลมามาเหมือนสายฝนนะคะ เห็นในตอตอเขาถ่ายมาให้ดู งั้นก็อธิษฐานได้เลยเนาะพี่เนาะ มาเรามองไม่เห็นน่ะ อ่า วันนี้มันฟ้าปิดนะคะ ตอนกลางวัน ตอนกลางวันฝนตกค่ะ
ตอนกลางวัน
อ๋อ ตอนกลางวันฝนตกค่ะ มืด มืดนิดค่ะ มืดนิดหน่อยหรือเปล่า พี่สิริพงษ์สวัสดีค่ะ ไม่เห็นแต่กระโจมอกค่ะ เตรียมอาบน้ำใต้แสงจันทร์ <laughs> ถ้าหากว่าพระจันทร์ไม่สงสารก็น่าจะประมาณเอ็นดูนี่แหละ มีอยู่สองช่องทาง เออ
จะบอกว่ารีบอ่ะรีบๆให้พรรีบๆจะให้ใส่ผ้านะ อุจจาตาเหลือเกินอะไรประมาณนี้
<laughs> ทุกคนน่าจะเห็นภาพเนาะ อ่า โกลกมืดค่ะ ฝนตก พี่ไก่บอก อืม สุดยอดมาก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราดูในต๊อกต๊อกเอาก็ได้เนาะ เราดูในต๊อกต๊อกนี่แหละ มันซูมชัดดี ใกล้มากเลยนะคะ เพิ่งอาทิตย์ พี่อธิษฐานตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ วันนี้เขาบอกมา <laughs> เอาจัดไปพี่อธิษฐานทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ เร่งเข้าไปนะคะ เร่งการเผาผลาญ <laughs> เผาผลาญไขมันในร่างกาย <laughs> แล้วก็เร่งการอธิษฐานจิตไปด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ปังแล้วปังอีกปังแล้วปังอีกนะคะ วันนี้นะคะ สุขหันษานะคะ พี่ลำไพสวัสดีจ้า สุขหันษาสุขพารวย นะ สุขหันษาสุขพารวย โอ้โห ยังไม่ทันได้ข้าม ยังไม่ทันได้ข้ามมีนาเลยนะ พี่ๆถามว่าครูคะมีโปรของเดือนมีนาไหมคะ จัดได้เลยค่ะ โปรคนโคตรเฮงค่ะ ต้อนรับคนถูกรางวัล ต้อนรับคนโชคดีของวันพรุ่งนี้นะคะ ยาวๆไปเลยนะคะ ยาวๆไปเลยนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ รับทรัพย์กันเลย พรุ่งนี้เสื้อสีอะไรดี แดง ดำ ส้มค่ะ สวัสดีค่ะ แดง ดำ ส้มค่ะ พี่ส้มซ่านะคะ จัดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ บุญหนุนนำนะคะ อิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกัน แสงเทียนนำทางแสงสว่างชีวิตนะคะ ขอให้ดวงเปิด โชคเปิด การเงินเปิด การงานเปิด ให้เฮงให้ปังอย่างต่อเนื่องตลอดปีตลอดไปนะคะ เพชรบุรีเห็นค่ะ แต่ไม่รู้ดาวอะไร ว้าว สวยไหมคะ
อือหือ
สวยไหมคะ อ่า เพราะว่ามันจะแปลกหูแปลกตาไปสักหน่อยเนาะทุกคนเนาะ
อือหือ
โอ้ยสามร้อยปีจะมีครั้งนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จครูครูจันจะพาครูอ้วนไปเดินข้างนอก
เดี๋ยวลองไปดูเนาะที่สวนแล้ว
ไปดูดาวใช่
เดี๋ยวไปลองไปดูที่สวน คนไกลบ้านสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ อืม เดี๋ยวไปอาบแสงจันทร์เลยค่ะ อยู่เป็นเพื่อนพี่โรสกันก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวกระโจมอกหลุดนะคะ <laughs> พระจันทร์บอกว่าถ้าไม่สงสารก็เอ็นดูนี่แหละจะให้รีบให้มันใส่ผ้า
เอ่อพี่หญิงหญิงพี่หญิงหญิงก็บอกว่าเสื้อตัวนี้สีดำไงคะ
เออ
ติดสติกเกอร์ไว้เลยค่ะ
พี่หญิงก็เหมือนเสื้อตัวนี้สีดำไงไม่ยากเลย เออ รถคันนี้สีแดงนะคะ ขาวทนโทบอกรถคันนี้สีแดง ไม่ยากเลย อืม <laughs> เปลี่ยนชุดชั้นในก็ได้ ชั้นในสีดำสีแดงสีส้มมีไหมคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอจันสามสิบล้านให้ครูอ้วนจ่าสาธุค่ะ ขอบคุณนะคะพี่โรส ถูกหวยซ้ำซากนะคะ รับโชคซ้ำซ้อนนะคะ คนเฮงคนปังมารวมตัวกัน เราคือคนโคตรโชคดีนะคะ เราและ เมื่อเช้าฝันจนละเมอพูดออกมา เมื่อเช้าฝันจนละเมอพูดออกมานะคะ ครูจันตกใจเลย ฝันว่า ได้นั่งนับตังสองร้อยล้านค่ะ วู้ สนุกมากเลย พูดละเมออะไรก็ไม่รู้
นี่แหละ ไอ้วูนี่แหละไอ้นี่วูนี่แหละไอ้ไอ้วูนี่แหละที่ออกมานะ
อะไร วู้
ไอ้เราก็นึกว่าไปลองแล้วนะ
สนุกจังเลย สนุกจังเลย เออ เหมือนจะคุยกับครูจันว่า เมื่อยไหม เหนื่อยหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย อืม ในความฝันนะคะ มันตื่นเต้น มันมีความสุขมากเลยนะคะ สองร้อยล้าน โอ้โห เงินกองแบบท่วมไปหมดเลยนะคะ สนุกมาก ตื่นเช้ามาก็เลยโพสต์รูปเงินให้ทุกคนเลย อ่า สนุกสนานเฮฮา พี่ประคองบอกอยากนับจัง สงสัยว่าคืนนี้เรา alert จากรางวัลที่หนึ่งพี่นิดเนาะ อ่า alert มากเลย แล้วก็มีความสุขมากนะคะ ดีใจกับพี่นิดถูกรางวัลที่หนึ่งไง ก็เลยแบบฝันดีจัดหนักจัดเต็มนะ หนักกว่ารางวัลที่หนึ่งอีกนะคะ โอ้ ทั้งหมดทั้งมวลมันเท่าไหร่เนี่ย มีเสียงคนพูดอะ ทั้งหมดทั้งมวลมันเท่าไหร่เนี่ย แล้วครูก็พูดต่อไปว่าเอานับนับให้หมดนะ ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยล้าน ทั้งหมดเนี่ยสองร้อยล้านนะคะ สองศูนย์ศูนย์ต้องเข้าแล้วล่ะแม่ <laughs> หน้าผากหมื่นล้านคืนนี้ ห้าสี่แปดค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆค่ะ ห้าสี่แปดนะคะ โชคดีเป็นของทุกคนนะคะ มาต่อมาต่อนะคะ ฝันนำโชค ฝันดีมากนะคะ อืม เลขน้องนิดพี่ซื้อแล้วจ้ะ โอ้โห ได้จัดเต็มไหม
ได้ได้ครบไหมคะ
ได้ครบไหมคะ
ได้ครบไหม
โอ้โห
ใครได้ครบนี่โคตรเจ๋งเลยนะเนี่ย
ใครได้ครบครบนี่คือโคตรเจ๋งเลย สุดยอดมาก เอ้า ตรงกับบ้านหนูเลยอ่ะ พี่หญิงหญิงบอก <laughs> เนาะ นะ รางวัลไหนก็ได้นะคะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะจ๊ะ รางวัลไหนก็ได้ โอ้ ได้ตรงได้เต็มด้วย พี่ประคองอ่ะ
อื
สุดยอดมาก
ม ได้ลาออกก่อนโบนัสทำไงล่ะเนี่ย
โอ้ยสาธุ เออ เออ สุดยอดเลยค่ะ อืม เจ๋งเจ๋งเจ๋งปื้มปื้มนะคะ ให้ได้ลาออกก่อนโบนัสนะคะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ อย่าลืมว่าได้โชคได้ลาภกันก็ทำบุญสร้างบุญสร้างบารมีนะทุกคนเนาะ เราจะได้รับโชคยาวๆ รับโชคซ้ำโชคซ้อนนะคะ พี่ปูจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ โอ้ดีใจมากเลยเมื่อเช้าอ่ะ มีความสุขมากเลย คุณจันถามว่าทำอะไรอ่ะ ฝันอะไรอ่ะ ละเมอ ดีนะไม่เดินออกที่นอนมาเนาะ <laughs> ดีนะไม่เดินออกบ้านเนาะ ละเมอเลยนะคะ พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ จริงจังมาก ฝันเช้านี่คือแบบว่าเจ๋งมากเลย จริงจังมากเลย มีความสุขมากนะคะ <laughs> เออ สงสัยจะช่วยพี่ๆน้องๆทุกคนนับตังรับทรัพย์ โชคได้โชคกันเยอะแยะมากมายนะคะ แค่พี่นิดหนึ่งคนก็รางวัลที่หนึ่งไปแล้ว ก็เลยมาช่วยพี่ๆน้องๆทุกคนนับตังนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนค่ะ อ่า พี่นนนี่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แขก สวัสดีค่ะ มาช้าค่ะ วันนี้ซื้อเก้าสามไม่กลับค่ะ พรุ่งนี้จัดเต็ม <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ พี่แขก เอาใหม่นะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ แต่จริงๆอ่ะ มันมีเลขนี้ด้วยนะ มันมีเลขนี้ด้วยนะ ได้ดูเมื่อเช้าอ่ะ ทำนายฝัน ทำนายฝัน เอ่อ ว่าฝันว่าได้นั่งนับเงินนับทองเนี่ย มันมีสามเก้าเก้าสามด้วยนะ
อืม
อืม มันมีสามเก้าเก้าสาม แล้วมันมีศูนย์เก้าด้วยนะคะ
อืม
เอาเผื่อใครชอบเนาะ แต่มันก็มาแล้วเรียบร้อยแล้วอะ มันก็มาเรียบร้อยแล้วอะนะ อืม สาธุนะคะ แต่เลขของครูจันนี่ชุดใหญ่เลย ยาวเลยทั้งวันทั้งคืน รับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มาต่อวันนี้ด้วยนะคะ ปังปังกันทุกท่านนะคะ ขอให้บุญหนุนนำนะคะ ได้เท่าไหร่ก็โคตรดีใจแหละทุกคน มันคือเงินเทวดานะคะ แต่ที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ ใครที่ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานไว้ว่าอยากปลดหนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะไปปลดหนี้ ครูเน้นย้ำนะคะ ให้อธิษฐานจิตให้อธิษฐานบารมี ได้เงินมาแล้ว ให้นำส่วนหนึ่งไปทำบุญ ให้นำส่วนหนึ่งไปทำบุญ กี่บาทก็ตามนะคะ ขอให้ปื้มปื้ม แล้วหนี้คุณจะหายไปเร็วมาก หายไปแบบสบายสบายอ่ะ ไม่เหนื่อยไม่หนักนะคะ ไม่เหนื่อยไม่หนักนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะมีหนทางแห่งทรัพย์มาเอง แต่เราจะต้องมีสัจจะนะคะ เราต้องมีสัจจะ ถึงแม้คนไม่มีหนี้นะคะ ยังต้องหมั่นทำทานบารมีตลอดเลย ได้มาก็ทำบุญทำทานนะคะ สร้างต่อไป เพราะว่าสิ่งที่เราปรารถนาคือเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยซ้ำซาก มีโชคมีลาภตลอดไปนะคะ มันง่ายค่ะทุกคน มันง่าย
พรุ่งนี้ถ้าใครปรนนาตัวไว้ก็สามารถที่จะโอนร่วมบุญที่เศรษฐีถาวรล้านนาได้
อ่า
เป็นเช้าแรกแหกหมานนะคะ ให้กับเปิดดวงเปิดโชคให้ตัวเอง
เช้าแรกแหกหมัน
ก่อนที่จะยกสลีปขึ้นน่ะ ก่อนที่จะกดโอน ให้ยกใส่หัวก่อนนี้ ทรัพย์นี้ลูกหามาด้วยความยากลำบาก ขอให้ได้ปรับเปลี่ยนชีวิตด้วยเถิดอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
พูดพูดให้อยากได้อะไรให้พูดอะแต่ไม่ใช่ขอนะ
อ่า พี่ชานิดาบอกว่าถูกบนล่างเลยครู ซื้อตัวละห้าบาท ยินดีด้วยค่ะ ปื้มปื้มนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สุดจิตสุดใจเลยเนาะ ยินดีด้วยนะคะ เฮงเฮงปังปังนะคะ เท่าไหร่ก็โคตรดีใจละค่ะ เงินเทวดา ได้มาแบบฟุกๆ ได้มาแบบง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ พี่ลิน เฮงเฮงปังปังค่ะ พี่หวานบอกครูสวยจัง ขอบคุณค่ะ ยินดีกับทุกๆท่านที่ได้โชคนะคะ เงินไหลกองทองไหลมานะคะ มันมาง่ายๆจริงๆค่ะ <laughs> มันมาง่ายๆจริงๆค่ะทุกคน แต่เราต้องมีสัจจะแค่นั้นเอง บูชาข้าวพระวันที่สองค่ะ พี่หญิงวันอาทิตย์ที่จะถึงค่ะ วันมะรืน วันมะรืนค่ะ ใครอยากร่วมบุญบูชาข้าวพระร่วมบุญได้นะคะ เป็นพิธีใหญ่มาก แล้วอยากจะแนะนำพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านว่า บุญใหญ่นี้ในชีวิตนะคะ อย่าว่าแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย ถ้าได้ยิน ถ้าได้ฟัง มีโอกาสแล้วให้ทำ ให้ทำ อย่าพลาดบุญใหญ่เด็ดขาดนะคะ บุญนี้ใหญ่มากๆนะคะ อย่าได้พลาดเลย อืม ได้มาเจอกันแล้ว ได้เจอเนื้อนาบุญแล้วนะคะ รีบเติมบุญสร้างบารมีให้กับตัวเราเอง เพราะว่าคนไหนกินคนนั้นอิ่มเนาะ คนไหนทำคนนั้นได้นะคะ ของใครของมัน เพราะถึงเวลาเราจะขอ ขอแบ่งกับใครไม่ได้นะ เหมือนถูกหวยอ่ะ ใครซื้อคนนั้นก็ได้